หญ้าหยา ชื่อพื้นเมือง หญ้าหยา ชื่อวิทยาศาสตร์ โอเอซีอี ลักษณะวิสัย ไม้ล้มลุกขนาดเล็ก ลักษณะเด่นของหญ้าหยา ลำต้น เป็นพืชล้มลุกขนาดเล็ก อายุปีเดียว ลำต้นทอดนอนหรือกึ่งตั้งตรง ลำต้นมีลักษณะเป็นเหลี่ยม สีเขียวอ่อนหรือเขียวเข้ม อาจมีขนสั้นปกคลุม สอง ใบ ใบเดี่ยว ออกตรงข้ามกันเป็นคู่ตามข้อของลำต้น รูปรีหรือรูปหอก ปลายใบแหลม ขอบใบหยักเล็กน้อยหรือเรียบ ผิวใบมีขนสั้นปกคลุมให้สัมผัสสากเล็กน้อย ดอก ดอกออกเป็นกระจุกที่ปลายยอดหรือตามง่ามใบ ลักษณะดอกเป็นช่อกระจุกทรงกลม เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ห้าถึงแปด มิลลิเมตร กลีบดอกสีขาวและมีฐานรองดอกสีเขียว ผล ผลแห้งขนาดเล็ก รูปทรงแบนรี มีสีน้ำตาลดำ ผลไม่มีปีกหรือขนกระจายตัว ราก เป็นรากแก้ว มีรากฝอยแตกออกจำนวนมาก มักพบในดินชื้น การแพร่กระจาย เติบโตง่ายในที่ชื้นหรือดินแฉะ พบได้ตามพื้นที่รกร้าง ริมน้ำ หรือคันนา แพร่กระจายอย่างกว้างขวางในเขตร้อนและกึ่งเขตร้อน คุณสมบัติสมุนไพร แก้ผมร่วง นิยมใช้ในตำรับสมุนไพรพื้นบ้านหรือบำรุงเส้นผม รักษาแผล ใช้บดพอกแผลเพื่อสมานแผลและลดการอักเสบ บำรุงตับ มีการใช้ในด้านยาพื้นบ้าน เช่น อายุรเวทของอินเดียเพื่อบำรุงตับ รักษาโรคผิวหนัง ใช้รักษาโรคกลากเกลื้อนและผดผื่น ลักษณะเด่นในระบบนิเวศ เจริญเติบโตได้เร็วและทนต่อสภาพแวดล้อม ทำให้สามารถฟื้นฟูที่ถูกทำลายได้ดี เป็นแหล่งอาหารของแมลงบางชนิด จุดเด่นสำคัญคือ เป็นพืชที่เติบโตง่ายในหลากหลายสภาพแวดล้อม มีดอกขนาดเล็กที่ดูสะดุดตา และมีสรรพคุณสมุนไพรหลากหลาย ทำให้ได้รับความนิยมในหลายภูมิภาค ด้านอาหาร ใบอ่อนสามารถนำมาปรุงเป็นผักหรือทำแกงได้ในบางที่ เช่น ใส่ในแกงจืด ด้านเกษตรและสิ่งแวดล้อม ช่วยควบคุมวัชพืชในแปลงเกษตร โดยแข่งขันกันแย่งพื้นที่และสารอาหาร ช่วยฟื้นฟูดินและพื้นที่เสื่อมโทรม เนื่องจากเจริญเติบโตได้ดีในดินชื้นและพื้นที่แห้งแล้ง ในระบบนิเวศ เป็นแหล่งอาหารสะสมของแมลงผสมเกสร เช่น น้ำผึ้งขนาดเล็ก และแมลงขนาดเล็ก ความสำคัญของหญ้าหยานอกจากจะเป็นสมุนไพรแล้ว ยังมีบทบาทในการอนุรักษ์ดิน